ก็สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับพี่ชื่อพี่ไอนะครับเป็นประธานชุมนุม Flag War รุ่นที่5นะครับก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ชุมนุม Flag War นะครับซึ่งปีนี้เป็นรุ่นที่ 7 แล้วนะครับพี่ดีใจนะครับที่น้องๆได้เข้าชุมนุมนี้นะครับ ก็พี่อยากจะฝากไว้สำหรับเด็กทุกคนที่อยู่ในชุมนุมนะครับไม่ว่าจะเด็กเก่าเด็กใหม่นะครับขอให้ตั้งใจกับการฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าเด็กเก่าถึงจะมีพื้นฐานแล้วโบกเป็นแล้วหรือเคยประชันก็แล้วแต่ อยากให้เข้า ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับต้องเข้าชุมนุมด้วยนะถ้าเกิดไม่เข้าก็อย่าลืมนะครับขาดกี่ครั้งมผได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะสนิทกับรุ่นพี่แล้วจะไม่ติดมผนะสำหรับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะโบกไม่ได้ให้น้องๆฝึกตั้งใจฝึกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวน้องจะโบกได้เองการติดมผนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประธานกันแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องการประชันนะครับพี่คิดว่าน่าจะมีการห้ามโบกข้ามสีเหมือนเดิมก็ถ้าใครสนใจจะประชันธงก็ให้ไปติดต่อกับรุ่นพี่ที่อยู่สีของตัวเองก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้พี่อยากจะให้น้องๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าทำไมถึงเลือกที่จะเข้าชุมนุมนี้อยากให้น้องๆบอกตามความจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นตามเพื่อนเข้ามาหรือว่าอยากบวกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่พี่อยากให้น้องๆพูดความจริงนะครับ ชุมนุมนี้อยู่กันเหมือนพี่น้องนะครับพี่อยากให้รักกันไว้นะครับไม่ว่าใครก็ตามนะรุ่นพี่รุ่นน้องรักกันไว้ ก็ยังไงก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งมีโอกาสพี่คงได้เข้าไปเจอน้องๆนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะตั้งใจนะครับไปละบ๊ายบาย